สวัสดีครับมาพบกับพี่ปั้นคนเดิมใน podcast เข้าใจน้องเห็นหน้ากันแบบนี้เช่นเคยนะฮะวันนี้มาในหัวข้อเดี๋ยวค่อยทำ คำอันตรายโอ้โห อันตรายแค่ไหนกันเชียวนะชื่ออาจจะดูโหดเนาะแต่ว่าวันนี้พี่จะพูดให้มันไม่โหดจนเกินไปแล้วกันแต่ว่าน้องก็น่าจะเข้าใจว่าคำว่าเดี๋ยวค่อยทำ คำว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม มันเกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตเราเลยแต่เราอย่าปล่อยมันให้มันเป็นปกติเพราะบางทีมันอาจจะกลายเป็นข้ออ้างบางอย่างใช้คำนี้เลยการผลัดวันประกันพรุ่งบางอย่างที่ทำให้เราแบบสำเร็จบางเรื่องช้าลงหรืออาจจะทำมันไม่ได้เลยโหโหดไปปะวะไหนบอกไม่โหดไงก็หลายคนเนี่ยอาจจะกลัวการเริ่มต้นอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะยากมันน่าจะหนักอะไรเงี้ยเอาจริงนะพี่อยากให้แบบกลั้นใจแล้วเริ่มไปเลยคือเหมือน feel แบบเฮ้ยถ้าเริ่มแล้วมันจะยังไงมันจะน่ากลัวไหมถ้ามันเป็นสิ่งที่แบบน้องทำแล้วแบบเฮ้ยกูพลาดกูก็ไม่ได้ตายนี่หว่าชีวิตไม่ได้แย่ขนาดนั้นให้เริ่มไปเลย มันเหมือน feel แบบน้องอยู่ริมน้ำเงี้ยเฮ้ยจะว่ายน้ำไหวไหมจะยังไงดีว่าจะโดดน้ำไหวไหมเฮ้ยโดดไปน้ำมันจะนี่ไหมลองนิ้วแตะๆดูเฮ้ยบ่อก็ไม่ลึกนี่หว่ามองไปแล้วก็ไม่ได้มีจระเข้น้องโดดลงไปเลยเอาจริง ไม่ตายหรอกจริงๆลองไปวิ่งวิ่งวิ่งหากิ่งไม้ไว้ก่อนถ้าไม่ไหวเกาะกิ่งไม้อะไรเงี้ยคือพี่อยากให้น้องเริ่มเลยเอาจริงเชื่อไหมแค่เริ่มนะน้องก็ชนะไป 50% แล้วพี่พูดเลยกับบางเรื่องนะเชื่อไหมจริงๆมันไม่ได้นานที่น้องจะทำมันแต่มันนานที่น้องทำใจก่อนจะเริ่มลงมือทำเนี่ยมันนานมันเลยทำไม่เสร็จสักทีคือเริ่มทำมันจบไปแล้ววันนี้แบบเฮ้ยจะอ่านเลขเว้ยวันนี้ฉันจะอ่านเลขเว้ยนั่งนี่ทุ่มนึงแล้วกันทำนี่ก่อนแล้วกันทำโน่นก่อนแล้วกันทุ่มนึงปุ๊บอ่ะทุ่มครึ่งแล้วกัน2 ทุ่มแล้วกันกว่าจะเริ่มอ่าน3 ทุ่มบางทีอ่านไปชั่วโมงเดียวโอ๊ยเหนื่อยแล้ว4 ทุ่มไม่ได้อ่านถึง4 ทุ่มแน่แต่ความเป็นจริงคือถ้าน้องได้เริ่มทุ่มนึงแต่แรกอ่านให้จบตั้งเป้าอ่านชั่วโมงเดียวจบแล้วน้องอยากทำอะไรก็ทำบางทีได้เริ่มไปเลยอย่าพยายามผลัดวันประกันพรุ่งถ้าอะไรที่แบบมันทำได้เลยอ่ะเริ่มไปเลยแล้วเชื่อไหมพอเริ่มได้นะเครื่องติดแรกๆอาจจะรู้สึกโหมันดูยากจังเลยที่พี่บอกว่าเริ่มก็เหมือนชนะไปครึ่งแล้วเพราะอะไรพอได้เริ่มนะชีวิตคนเราเนี่ยนะอยากทำอะไรมีสาระอยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวค่อยทำนี่ delete ออกไปเลยแค่ได้เริ่มนะมันจะเครื่องติดอยากลุยต่อเองลึกๆเราอยากมีสาระอยู่แล้วอยากทำอะไรที่มันทำให้เราไปข้างหน้าอยู่แล้วแต่แค่มันทำใจยากไงแล้วจริงที่เราทำใจยากไม่ยอมเริ่มเนี่ย ก็เพราะบางทีมันเป็นเหมือนยาขมอ่ะมันเป็นแบบมันมีอนาคตไปนิดนึงอ่ะมันดีไปนิดนึงอยากทำอะไรไร้สาระทำอะไรไร้สาระมันไม่ค่อยเหนื่อยไงเราไม่ต้องทำใจตอนดูซีรีส์ไม่ต้องทำใจตอนเข้า IG เข้า TikTok มันกดได้เลยเพราะมันไม่ได้ยากไงแต่อะไรที่มันยากก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะแต่แค่เริ่มน้องก็ชนะไปครึ่งแล้วและหลายคนอาจจะกลัวอาจจะรู้สึกไม่พร้อมพี่อยากให้น้องลงมือทำทั้งที่กลัวคนสำเร็จทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรสมมติคนที่เก่งเลขมากๆคนที่เก่งอังกฤษมากๆเนี่ยเขาก็ไม่เริ่มอ่านอังกฤษตอนที่แบบเขาพร้อมนึกออกไหมมันเริ่มตอนไม่พร้อมนี่แหละทำทั้งที่กลัวนี่แหละเอาจริงนะต่อให้เป็นแบบนักแบดมินตันทีมชาติในวันที่เขาลงสนามแข่งถามว่าเขาพร้อมปะพี่ก็เชื่อว่าลึกๆเขาต้องมีอุ้ยไม่พร้อมเลยอ่ะอุ้ยเครียดว่ะอุ้ยกลัวว่ะอุ้ยกังวลว่ะต่อให้ซ้อมมาเยอะแค่ไหนมันก็ต้องมีบ้างอ่ะแต่ให้ลงมือทำทั้งที่กลัวอย่าไปรอพร้อม คำว่าพร้อมไม่มีบนโลก ลุยเลย เริ่มเลย อยากเริ่มเริ่มเลย ถ้ามันจำเป็นต้องเริ่มเริ่มเลย อย่ารอ โอเคป่ะทำไปเลย do it now โอเคป่ะถ้ามันไม่ได้มีสิ่งสำคัญกว่าต้องทำตอนนี้น้องทำสิ่งนี้เลย แล้วก็อย่ามีคำว่าเดี๋ยว ถ้าต้องทำ คนสำเร็จจะทำทันทีพี่ชอบคำนี้มากเลย อาจจะฟังดูเหมือน life coach นิดนึงนะ แต่ว่าพี่เองก็เคยเสพอะไรพวกนี้อยู่ช่วงหนึ่งเนาะ แบบเฮ้ยคนสำเร็จจะทำทันที เอาจริงมันไม่ใช่คนสำเร็จหรืออะไรหรอก จริงๆพี่อะชอบตอนเด็กๆนี่นะแม่พี่เอาวิดีโออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ววิดีโออะไรอะดูตั้งแต่แบบประมาณน่าจะ4ขวบ5ขวบเลยอะมันเป็นคลิปอะไรของฝรั่งไม่รู้แล้วมันจะมีคำว่า do it now do it now แบบทำทันทีทำทันทีอะไรเงี้ยแม่พี่ก็แบบสอนมาตั้งแต่เด็กเลยว่าเออถ้าปั้นอยากจะทำอะไรนี่นะถ้ามันไม่ได้แบบเหนือบ่ากว่าแรงนะทำทันที คิดอะไรได้ทำทันทีทำทันที การบ้านมาถึงบ้านโอ้ยยังไงดีวะโอ้ยขี้เกียจทำทันทีทำทันทีคำนี้มันลอยมาเลย แล้วคือสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะหนักตอนแรกแต่แบบมันเบาใจกว่าตอนหลังเพราะเราได้ทำมันแล้ว มันนานนะเว้ยกว่าจะมานั่งโอ้ยทำใจว่าจะทำแล้วสุดท้ายมันเหมือนแบบสิ่งที่เราต้องทำอ่ะมันหนักมันคาอยู่ในอกเราอ่ะไม่ได้สบายใจนะเว้ยเช่นมีการบ้านต้องทำส่งพรุ่งนี้เอาจริงพี่ก็ไม่ได้ทำได้ perfect นะบางครั้งก็ดองเหมือนกันแต่แบบเชื่อไหมบางทีตั้งเป้าจะทำสัก6 โมงเย็นก็นั่งรอไม่ทำนั่งดูนู่นดูนี่แต่เชื่อไหมระหว่างที่เราทำสิ่งอื่นอยู่ทำสิ่งไร้สาระอยู่ลึกๆข้างในใจแล้วนะไม่สบายใจนะมันแบบ เฮ้ยการบ้านก็มีอยู่ยังไม่ได้ทำเลยแต่ดูซีรีส์ก็แล้วกันก็ดูแบบตุ้มๆต่อมๆอ่ะสู้บางทีกลั้นใจเลยเว้ย ทำไปเลยอ่ะทำให้มันจบตรงนี้แหละจบปุ๊บอยากทำอะไรทำเลยมันจะได้แบบสบายใจเว้ยแล้วเราอ่ะจะมีความภูมิใจในตัวเองด้วยว่าเราชนะใจตัวเองสำเร็จเว้ยเราทำสิ่งที่มันหนักอึ้งจบไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยทำคำอันตรายลูก ถ้าเป็นไปได้นะลบทิ้งแล้วทำเลยถ้าฝืนตัวเองได้นะทำเลยบางทีมันต้องฝืนตัวเองนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามากเกินไปนะลูกบางทีถ้ามันไม่ไหวก็เก็บไปทำพรุ่งนี้บ้างก็ได้เนาะมันไม่ต้องทำทุกอย่างจบในวันนี้โอเคไหมแต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่แบบมันน่าจะทำจบในเวลาไม่นานถ้าเริ่มเลยแล้วมันน่าจะดีอะเริ่มเลยโอเคปะแล้วก็เจอคำคมมาอันหนึ่งเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะเสียดายที่ไม่ได้ทำ มากกว่าการลงมือทำแล้วพลาดไปคือทำแล้วพลาดอะเจ็บแหละแต่เจ็บไม่มากเท่าเสียดายที่ไม่ได้ทำอะทำไมตอนนั้นเราไม่ตั้งใจทำไมตอนนั้นเราไม่ลุยหน้าอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบเนี้ยอาจจะฟังแล้วดูเจ็บนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหลายคนคือเป็นภาพที่แบบเฮ้ยเสียดายที่ไม่ได้ทำว่ะทำแล้วพลาดยังดีกว่าไม่ได้ทำอะแล้วก็เวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มคือตอนนี้แล้วไม่ว่าน้องจะฟังคลิปนี้ตอนไหนไม่ต้องมานั่งเสียดายเวลาในอดีตตอนนั้นทำไมไม่อย่างนั้นตอนนั้นทำไมไม่อย่างนี้ทำไมไม่เริ่มเริ่มตอนนี้เลยแล้วก็ลุยเลยเดี๋ยวค่อยทำคำอันตรายนี่จบคลิปนี้คิดไว้ว่าจะทำอะไรปุ๊บปิดคลิปลุยเลยมีการบ้านต้องอ่านหนังสือวิชานั้นวิชานี้เริ่มเลยแล้วน้องตั้งเวลาไว้ฉันจะอ่านเท่านี้นาทีเท่านี้ชั่วโมงว่าไปเนาะจบปุ๊บอยากทำอะไรทำคนเราต้องมีการพักผ่อนอยู่แล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งเอาพักผ่อน มาก่อนโอเคปะแล้วก็ที่ฝ่ายอีกเรื่องนึงคือทุกความเก่ง ทุกความสำเร็จใช้เวลามันไม่มีอะไรที่แบบทำจบในวันเดียวกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเคยได้ยินคำนี้ไหมความเก่งของเราก็เหมือนกันความสำเร็จก็เหมือนกันบางทีมันต้องสะสมลูกแล้วมันดีมากที่น้องจะเริ่มสะสมตั้งแต่วันนี้เพราะการเริ่มวันนี้คือดีที่สุดแล้วโอเคปะมันใช้เวลาจริงๆลูกในวันที่น้องทำอะไรสำเร็จสักอย่างน้องมองย้อนกลับไปน้องจะรู้ว่าเฮ้ยมันใช้เวลาจริงอย่างที่พี่ปั้นพูดว่ะยกเว้นนั่นเป็นเรื่องง่ายมากลูกแต่ชีวิตจริงมันไม่มีเรื่องง่ายๆหรอกมันยากอยู่แล้วแหละแต่ว่าเริ่มก่อนดีสุดโอเคไหมแล้วก็อย่ารอจนวันที่สายไปโอ้โหมันเจ็บปวดนะคำนี้เฮ้ยมันสายไปแล้วบางทีแบบเราอยากจะตั้งใจแต่แบบมันสายไปแล้วเพราะเราเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวจนกระทั่งแบบเรากลับมาทำอ่ะตั้งใจทำยังทำไม่ทันเลย พูดแล้วมันรุนแรงไปวะเนี่ยขอโทษนะถ้าเกิดมันจี้ใจดำใครอ่ะบางทีถ้าเกิดเราแบบเดี๋ยวค่อยทำอ่ะเดี๋ยวจนแบบวันที่เราแบบกูจะตั้งใจแหละแล้วหันมาอีกทีคือมันไม่ทันแล้วอ่ะ เพราะอย่างที่บอกย้อนไปข้อเมื่อกี้ทุกความสำเร็จใช้เวลาก็เป็นไปได้เริ่มตอนนี้เลยดีที่สุดคือความสำเร็จบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่มันยากหน่อยมันเหมือนการเดินทางไกลพี่ชอบพูดในคอร์สตลอดเลยว่าน้องรู้เพราะว่าการสอบเข้ามหาลัยเหมือนวิ่งทางไกลนะมันจะไม่ใช่วิ่งแบบ3โล5โลที่น้อง sprint สุดแรงแล้วก็จบวันนั้นเลยถ้าสอบกลางภาคเนี้ยมันอาจจะวิ่งเหมือน8โล8โลเนี่ยถามว่าหนักไหมก็หนักนะแต่น้องสามารถวิ่งมันได้ในวันเดียวได้ปื๊ด8โลเหนื่อยหน่อย กลับมาปวดแขนปวดขาเลยอ่ะ8โลก็เชื่อว่ามนุษย์ปกติวิ่งได้วิ่งไม่ไหวก็เดินเดินแต่ว่าอดหลับอดนอนวิ่งอ่ะอดหลับอดนอนเดินอ่ะแต่การเดินทางไกลเนี่ยที่พี่บอกหรือสอบเข้ามหาลัยเหมือนวิ่ง200โลลูกแล้ว200โลมันทำในวันเดียวไม่ได้จริงไหมจะบอกว่าถ้าน้องเริ่มทำมันวันละนิดวันละหน่อยเช่นวิ่งวันละโลเนี่ยน้องใช้เวลา200วันวิ่งวันละโลไม่หนักนะวันละ1กิโลอ่ะ 1,000 เมตรอะลูก นิดเดียวเองอ่ะอย่าง MBK ชั้น6เนี่ยเอาจริงเดินรอบห้างรอบหนึ่งก็โลนึงแล้วทำได้ทุกวันวันละโล200วันสบายแป๊บเดียว200วัน200โลแล้วดูไกลไหมไกลนะถ้าน้องเริ่มเร็วมันไงมันก็ได้เปรียบแต่ถ้าเกิดเริ่มช้าหน่อยมีเวลา100วัน100วันวันละ2โลวิ่งยังไหวไหมก็ยังพอไหวแต่เหนื่อยขึ้นนิดนึง2โลก็เริ่มเหนื่อยแล้วแต่ถ้าเกิดน้องดองน้องเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยลุยเดี๋ยวค่อยตั้งใจไว้ก่อนนะตอนนั้นก็ทันเปิดเทอมก่อนแล้วกันเทอม2ก็แล้วกันตอนปิดเทอมบอกเดี๋ยวเปิดเทอมก่อนเปิดเทอมบอกเดี๋ยวปิดเทอม2ก่อนหลังปีใหม่แล้วกันใกล้สงกรานต์แล้วกันเดี๋ยวไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเหลือ20วันถ้าน้องจะวิ่ง200โลลูก20วันต้องวิ่งวันละ10โลเริ่มหนักแล้วไหมเริ่มหนักแล้วนะวันละ10โลเนี่ยหรือถ้าเกิดเหลือ10วันแล้วจะมาตั้งใจน้องต้องวิ่งวันละ20โลนักวิ่งอาจจะทำได้แต่พี่ว่ามนุษย์ปกติวิ่งวันละ20โลติดกันทุกวันเนี่ยเอามนุษย์ปกติที่ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ต้องใครเลยพี่ปั้นเนี่ยพี่ว่าพี่ไม่ไหววิ่งวันละโลพี่ว่าพี่วิ่งได้ถ้าพี่ตั้งใจจะวิ่งพี่วิ่งได้แต่วันละ10โลนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหวปะวะอาจจะได้วันแรกแล้วก็ออกขาเดี้ยงเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยว่าไปเนาะก็เป็นไปได้อยากให้เริ่มทันทีเนาะเดี๋ยวค่อยทำคำอันตรายเริ่มเลยนะ โอเคป่ะตกลงแล้วนะจบคลิปนี้จะเริ่มเลยป่ะ เริ่มเลยนะเย่สู้ๆจบแล้วกับเข้าใจน้อง podcast เย่ พูดตรงใจหรือเปล่าไม่รู้พูดไปเรื่อยๆเลยนี่ list ไว้แบบนี้เลยนะเว้ย อวดนี่ list มานะ ไม่ใช่ว่าพูดลอยๆนะเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ